กัดสีงามแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เคล็ดลับค่ะง่ายๆค่ะเพื่อนๆ ถ้าใครปลูกบอนสีนะคะ แล้วสีไม่สดสีไม่สวย ไม่กัดสีนะคะครูสงมีเคล็ดลับมาฝากค่ะ เล็กๆน้อยๆค่ะเพื่อนๆ ของดีบอกต่อค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะครูสงชวนทำนะคะครูสงก็มีเคล็ดลับอะไรดีๆ ก็อยากมาฝากเพื่อนๆนะคะสำหรับการปลูกบอนสี เพื่อนๆหลายคนก็ปลูกกันแทบทุกคนแทบทุกบ้านนะคะ ใครๆก็ชอบบอนสีเพราะว่าเขาสวยค่ะ อย่างเช่นชายชนต้นนี้นะคะโอ้กัดสีงามมากค่ะเพื่อนๆค่ะ กัดสีมาแทบทุกใบเลยค่ะ แล้วสีเนี่ยแดงสด สดใสมาก สวยมากนะคะ บอนสีชายชนใครๆก็รักใครๆก็ชอบค่ะ แม้กระทั่งครูสงเองก็รักเหลือเกินค่ะ บอนสีชายชนต้นนี้ ไปดูเคล็ดลับกันค่ะเพื่อนๆค่ะ รักชอบบอนสีนะคะ เราก็ต้องหมั่นดูแลเขาค่ะ ปลูกแล้วดูแลเขาเหมือนกับเลี้ยงลูกเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าเกิดเลี้ยงลูกแบบทิ้งๆขว้างๆเนี่ย ลูกเราก็จะไม่ประสบผลสำเร็จในการดำเนินชีวิตนะคะ เหมือนกันค่ะ นี่เลยค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับครูสงค่ะ ง่ายๆค่ะ ทำตลอดทำประจำ แล้วก็หลายคนก็ทำแบบนี้นะคะ แต่วันนี้ครูสงมีเคล็ดลับเพิ่มเติมมาฝากเพื่อนๆค่ะ ไปลงมือทำกันเลยค่ะ นี่เลยนะคะ สูตรเด็ดเคล็ดลับของครูสงก็มี หนึ่งกาแฟหนึ่งซองเลยค่ะ ในกาแฟหนึ่งซองนะคะ แล้วก็มีเครื่องดื่มชูกำลังค่ะ ครูสงก็จะใช้ประมาณหนึ่งฝานะคะ ในนี้ก็จะมีวิตามิน บี สอง บี ห้า บี หก และ บี สิบสอง ครบถ้วนในกระบวนการบำรุงต้นไม้เลยค่ะ ส่วนไข่นะคะใช้หนึ่งฟองค่ะ ในไข่นะคะมีโปรตีนบำรุงต้นไม้ให้แตกรากแตกกอ แตก หลอดแตกพุ่งนะคะ แล้วก็ผงชูรสค่ะ เร่งการเจริญเติบโตเลยค่ะ ทั้งลำต้นทั้งรากทั้งใบเลยค่ะ สวยงามค่ะ ด้วยสิ่งนี้เลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตอกไข่กัน อ่า ตอกไข่เปลือกไม่ต้องทิ้งนะคะเพื่อนๆ ขยำเข้าไปได้เลยค่ะ เปลือกของเขาเนี่ยยังมีแคลเซียมนะคะ ป้องกัน พวกแมลงหอย หอยทาก แมลงในดินนะคะ หรือหนอนในดินได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะหอยทากเนี่ย โอ้โห ไม่มากล้ำกลายเลยค่ะ หลอดเนี่ยพุ่งทุกหลอดนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ กากกาแฟที่ตากแห้งเอาไว้แล้ว นี่ครูสงขอมาจากร้านกาแฟนะคะ แล้วก็ตากแห้งเก็บเอาไว้ใช้นานๆค่ะ เราจะใช้เมื่อไหร่ก็สามารถนำมาใช้ได้เลยค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะใช้ประมาณสามช้อนโต๊ะนะคะ นี่เลยค่ะ สามช้อนโต๊ะนี้นะคะ เราจะนำไปโรยที่ รอบๆโคนต้นของบอนสีนะคะ นี่เลยค่ะ เราก็จะโรยรอบๆโคนต้นของเขาเพื่อให้กากกาแฟเนี่ย ละลายตัวเองลงไปในดิน ซึมเข้าไปในดินแล้วไปช่วยรากนะคะ ช่วยให้รากเจริญงอกงามเป็นอย่างดีเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เมื่อเราโรยกากกาแฟเรียบร้อยแล้ว ก็ตามด้วยกาแฟ กาแฟกับไข่นะคะ ผงชูรส แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังที่เราผสมเอาไว้แล้วค่ะ นี่เลยค่ะ อ่า สูตรเข้มข้นนะคะ ราดลงไปที่ขอบๆ ข้างๆกระถาง อย่าไปโรย อย่าไปราดที่โคนต้นของเขานะคะ ราดที่ข้างๆ รอบๆค่ะ อ่า เพราะสูตรนี้เป็นสูตรเข้มข้นค่ะ เราจะใช้สูตรเข้มข้นไข่หนึ่งฟองนี้นะคะ ใช้หนึ่งฟองต่อหนึ่งกระถางเท่านั้นค่ะ อ่า นี่เลยค่ะ ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วนะคะ น้ำล้างถ้วยล้างชามที่เราผสมไข่ผสมผงกาแฟนะคะ เราล้างแล้วก็มาราดซ้ำได้เลยค่ะ เพื่อละลายผงกาแฟแล้วก็ปุ๋ยสูตรเข้มข้นของเรานะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำรอบสุดท้าย ลดได้ทั้งลดได้ทั้งทางรากและทางใบ ลดได้เลยค่ะ ไม่มีผลต่อต่อใบของบอนสีชายชลของเราเลยนะคะ ใบเนี่ยจะไม่ไหม้ไม่เกรียมเด็ดขาด เพราะว่าเป็นสูตรธรรมชาติมากๆค่ะ นี่ใบสวยมากค่ะ นี่เลยค่ะ โอ้แดง แดงสดมาก สวยที่สุดเลย ค่ะ ของดีบอกต่อนะคะเพื่อนๆ เราก็ทำกันตลอดนะคะ แต่ว่าถ้าเราไม่ทำเนี่ย บอนสีก็จะไม่งาม ไม่กัดสีแดงสดใสแบบนี้ หรือว่าอาจจะกัดสีแต่ไม่สวยนะคะ ทดลองดูนะคะเพื่อนๆ ค่ะ แล้วบอนสีของเพื่อนๆก็จะสวยงามแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ รับประกันได้เลยค่ะ สวยทุกต้น สวยทุกใบค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมจนจบคลิปค่ะ แล้วพบกันในครั้งต่อไปนะคะเพื่อนๆ วันนี้ขอสวัสดีทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ